ตอนนี้การก็ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย ค่ะ การก็จะหยอดซีอิ๊วขาวลงไปสักประมาณ1ช้อน เพื่อให้หมูอะค่ะ มีรสชาติเกลือค่ะ สักนิดหน่อยลงไป ต้มยาวๆไปสักประมาณ 20 นาทีนะ 20-25 นาทีได้ละ นี่หนังหมูมีความเปื่อยนุ่มแล้วนะ การปิดแก๊สเลย ก็สุกกำลังกินจะรู้ได้ยังไง ให้ดูจากหนังหมูค่ะ ถ้าหนังหมูอะค่ะ ใช้ส้อมจิ้มเข้าไปแบบได้ง่าย ๆ แบบเนี้ยโอเคค่ะ นี่เลยได้แล้วนะ เดี๋ยวการจะเอาหมูนี่แหละค่ะ ไปพักให้เย็นแล้วก็เอาไปหั่น แล้วก็จะเอาไปยำมะนาวใส่ก้านคะน้ากรอบๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่าย ๆกันค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำอะไรแซ่บๆง่าย ๆ กินกันค่ะ รับรองค่ะ แซ่บมากเลย กับแกล้มมาค่ะ กับแกล้มนะคะ วันนี้การจะชวนทุกคนมาทำหมู3ชั้นยำคะน้ากรอบๆชื่นใจเลยค่ะ หมู3ชั้น1เส้นค่ะ การเอาไปต้มแล้วการก็มาหั่นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาหั่นหมู3ชั้นหั่นติดหนังเลยค่ะ เน้นนิดนึง หั่นไม่ต้องให้หนามากนะคะ ให้บางๆ กว้างได้แต่ว่าขอให้บางนะคะ หมูเส้นนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ เครื่องที่การจะใส่การจะมีรากผักชีนะคะ ประมาณ2รากกระเทียม 4-5 กลีบพริกขี้หนูสวนตามความแซ่บเลยค่ะ กระเทียมซอยทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะก้านคะน้าอ่อนๆถ้าอยากจะให้ก้านคะน้านะมีความแบบกรอบๆอ่ะให้หั่นแล้วก็แช่น้ำเย็นจัดๆแบบนี้เลย แล้วก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาว อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ น้ำที่ต้มหมูไว้อะค่ะไปลงมือยำกันแบบง่ายๆกันค่ะ เตรียมครกมานะ รากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูสวนเขียวแดงแล้วแต่ความแซ่บนะ แหลกพอหยาบๆไม่ได้แหลกละเอียดยิบนะ การจะใส่น้ำตาลมะพร้าวสักประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มน้ำตาลทรายเพิ่มความหวานแหลมนะคะ2ช้อนโต๊ะแบบนี้ไม่ต้องพูนนะคะ แล้วก็โขลกค่ะ เป็นวิธีการละลายน้ำตาลได้ดีทีเดียวเลยนะ แล้วก็ยำหมูของการจะมีความหอมค่ะ การจะเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปค่ะ ถั่วลิสงคั่วสักประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี่เป็นคนชอบกินถั่วนะคะ ใครมีเป็นถั่วตัดใช้ถั่วตัดได้เลย นี่แล้วเราก็โขลกค่ะ การจะโขลกให้ถั่วนะคะ มีความแบบหยาบๆไม่ได้ละเอียดนะ นี่ เราก็จะได้เครื่องยำนะคะ แบบนี้เตรียมเอาไว้ ใครถ้าครกใหญ่ๆก็สามารถปรุงน้ำยำในนี้ได้เลยนะ ของการมันครกเล็กไม่เป็นไร เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันข้างนอกค่ะ เราจะได้เครื่องยำแบบนี้นะคะ เตรียมเอาไว้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ ให้หากระมังหรืออ่างผสมมานะคะ ตักเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ การจะใส่น้ำปลา4ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ 4 การจะใส่น้ำมะนาวอยู่ที่ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 สักประมาณ 5 ก่อนก็ได้อะ 5 เพราะว่ามะนาวแต่ละบ้านแต่ละลูกความเปรี้ยวไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรใส่ไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยชิมดูนะ นี่เราก็ละลายน้ำยำบอกเลยค่ะ <laughs> เข้มข้นมาก นี่น้ำยำของการนะ ก็จะได้ลักษณะแบบเนี้ย ใครอยากจะให้ได้น้ำยำเยอะหน่อยเงี้ย เราก็สามารถใส่น้ำซุปนะ น้ำต้มหมูค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็คน หลังจากใส่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ชิมจ้า บอกเลย มันได้เลยอะ ไม่หวานนะ เปรี้ยวกันบอกแล้ว ถ้าใส่ 6 ช้อนคือพอดีเลยนะ นี่ มีเปรี้ยว มีความอมเค็ม แล้วก็มีความอมหวาน นี่เลยค่ะ เป๊ะเลย ตวงตามนี้นะคะ เป๊ะเลย เป๊ะจริงๆ แซ่บจริงๆ ค่ะ น้ำยำของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่หมู3ชั้นต้มที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ โอ้ย มือไม้สั่น นี่เยอะๆ จุกๆ ทำทีอย่าทำน้อยๆ กระมังใหญ่ๆไปเลย เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ คะน้านะคะ ที่เราแช่เย็นไว้ แช่น้ำเย็นจัดๆไว้ค่ะ คะน้าการจะเลือกเอาแต่ก้านนะ แล้วก็หั่นให้แฉลบบางๆเลย เลือกส่วนที่อ่อนๆนะ ต้นไหนที่มันแบบว่าแก่ๆเงี้ย เราก็ปอกๆแล้วก็หั่นแฉลบแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย ใครจะใส่แครอทแล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใส่คะน้าลงไป ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมซอยฝานบางๆ หรือใครจะยิงลูกดงลูกโดดอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ จัดได้ตามความชอบเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างครบแล้วนะ เครื่องของการก็มีแค่นี้ค่ะ คลุกเคล้าค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมู3ชั้นยำมะนาวคะน้ากรอบๆแบบแซ่บๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีความหอมมันจากถั่วลิสงคั่วด้วยนะคะ นี่เลย บอกเลยค่ะ เมนูช่วงอะไรนะ ปาร์ตี้นะ เทศกาลอะไรอย่างเงี้ย นึกไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรกินดี หมูกระทะทุกมื้อก็เบื่อก็เลี่ยนนะคะ นี่เลยค่ะ อยากจะกินเมนูที่แบบว่าไม่ให้เลี่ยน อยากจะได้เมนูแบบแซ่บๆค่ะ บอกเลยค่ะ ค่ะ เมนูนี้เลยจ้า จัดเลยค่ะ รับรองค่ะ ทำด้วยวิธีนี้ไม่ยุ่งยากนะ แค่โขลกๆตำๆคลุกๆเคล้าๆค่ะ ผักเผือกไซลงไปรวมๆขยำขยำคลุกเคล้าบอกเลยค่ะ นั่งดื่มนั่งดิ้งกันยาวๆไปได้เลยจ้า บอกเลยค่ะ น้ำยำสูตรเนี้ยเป็นน้ำยำที่แบบว่าแซ่บลงตัวเลยนะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของรสชาตินะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ